สวัสดีครับเด็กๆ Unplugged Coding เป็นใบงานฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมโดยไม่เปิดคอมพิวเตอร์ ต่อไปนี้ครูชัยจะเรียกว่า Unplugged Coding นะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามครูชัยมาฝึกใบงานที่หนึ่งกันครับ แบบฝึกทักษะที่หนึ่ง เดินทางมาโรงเรียนกันเถอะ ใบความรู้สัญลักษณ์จราจร สัญลักษณ์ที่หนึ่ง ที่จอดรถ สัญลักษณ์ที่สองเลี้ยวขวา สัญลักษณ์ที่สามหยุด สัญลักษณ์ที่สี่ ระวังคนข้ามถนน สัญลักษณ์ที่ห้าไฟจราจร สัญลักษณ์สุดท้าย วงเวียน แบบฝึกทักษะที่หนึ่ง เดินทางมาโรงเรียนกันเถอะ กิจกรรมที่หนึ่งให้นักเรียนระบายสีไฟจราจรให้ถูกต้อง หก คะแนน ไฟจราจรดวงที่หนึ่งความหมายคือหยุด ไฟจราจรดวงที่สองความหมายคือเตรียมพร้อม ไฟจราจรดวงที่สามคือผ่านไปได้ กิจกรรมที่สองให้นักเรียนระบายสีช่องทางการมาโรงเรียนฤทธิยวนาลัย สองคะแนน ช่องทางที่หนึ่ง เดิน ช่องทางที่สองจักรยาน ช่องทางที่สามจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ ช่องทางที่สี่รถยนต์หรือรถส่วนตัว ช่องทางที่ห้าช่องทางสุดท้ายนักเรียนมา รถตู้หรือรถโดยสารประจำทาง นักเรียนมาช่องทางไหนให้ระบายสี ตามใจชอบ กิจกรรมที่สามให้นักเรียนลากเส้นด้วยดินสอหรือสีที่นักเรียนชอบไปยังโรงเรียนฤทธิยวนาลัยโดยมีจุดเริ่มต้นตรงคำว่า start start ให้นักเรียนลากจุดเริ่มต้นตรงคำว่า start แล้วลากตามถนนไปยังโรงเรียนฤทธิยวนาลัย จำนวนสองคะแนนถ้านักเรียนลากเส้นไปยังโรงเรียนถูกนักเรียนจะได้สองคะแนน สรุปคะแนนแบบฝึกทักษะที่หนึ่ง เดินทางมาโรงเรียนกันเถอะ กิจกรรมที่หนึ่ง ให้นักเรียนระบายสีไฟจราจรให้ถูกต้อง หก คะแนน กิจกรรมที่สอง ให้นักเรียนระบายสีช่องทางมาโรงเรียนฤทธิยวนาลัย สอง คะแนน กิจกรรมที่สาม ให้นักเรียนลากเส้นด้วยดินสอหรือสีไปยังโรงเรียนฤทธิยวนาลัย สอง คะแนน รวมทั้งสามกิจกรรม สิบ คะแนน